สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็เสี่ยวตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับตัวเลขที่เสี่ยวมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเป็นของคุณแม่ขวัญนะครับผมคุณแม่ขวัญนะครับช่วงนี้นะครับเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ค่อยได้พ้อกันก็เพิ่งลงให้นะครับตัวเลขของเพิ่นก็เพิ่นให้มาได้ประมาณมื้อสองมื้อแล้วล่ะครับแต่เพิ่นให้แต่ล่างนะครับดอลลาร์รอบนเนาะพี่น้องคุณแม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวซุมื้อเลยบ่ค่อยได้พ้อกันมื้อนี้เพิ่นแวะมาหาหลานนะครับเพราะดอลลาร์มาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะครับพี่น้องครับจั่งใดก็เฮาสิมาฟังตัวเลขของคุณแม่ขวัญไปนำกันว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยนะครับ
นะ
คือบ่เห็นข้อยอยู่เรือนซั้นดอก
บ่ค่อยอยู่เรือนแต่ไปอั่นเกี่ยวข้าวรับจ้าง
บ่บ่ขายบ่บักถั่วตอนนี้
ขายบ่เพื่อก็ขายหมดแล้วเด้อล่ะเพิ่นบ่ได้ไปส่งบ้าน
บ่
ไปส่งมื้อนั้นก็หมดละ
สี่ห้ามื้อแล้วไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่แม่
เกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ้สำพ้อบ่เห็นแวะมาทางพี้แล้วเนาะ <laughs> อิหยัง เจ้าหัวเฮ็ดหยัง
<laughs> เรียกหัวมันเนี่ย
เอ้าก็เจ้าบ่เห็นแวะมาทางพี้เนาะผมก็เลยถามเบิ่ง
เรื่องหยังเราเรียกบอกได้ว่าอาชีพ
เอ้าก็อัดคลิปนั่นล่ะ
โอ้ ยอะไรหยังหน้าตาของ
เอ้าหน้าตาจั่งใด
บ่ได้แต่งเอาโตสิไปเกี่ยวเขา
อ๋อก็ไปเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวแต่ว่าสิถามเลขก็ส่วนสิถามเลขซั้นเดะผมว่าสิถามเลข
อืม เลขหัน เลขหันเน้นๆนั่นของแม่หันข้างบนหันแต่ว่าบ่คือหมู่
ตัวใดข้างบนบ่คือหมู่
เจ็ดศูนย์สี่
เอ้าคือเจ็ดศูนย์สี่
เน้นตัวเดียวเจ็ดศูนย์สี่
บ่
เอาอยู่ว่าตัวร่อง
ตัวรองก็เอาตั่วครับ
ตัวร่องกะยังว่ามันบ่คือหมู่สามหกศูนย์กับห้าศูนย์สาม
คือไปจั่งซั้นคือมีแต่ศูนย์แท้
เอาก็ยังว่ามันเป็นนั้นมันบ่คือหมู่เลขมัน
เลขเจ้า
มันคำนวณออกมาแล้วสองศูนย์มันได้สามตัวสามชุดนี่เลขสามตัวเลย
บ่
ข้างล่างก็ให้เลยเด้ให้แม่น้องเกดไปเลยเด้สองแปดตัวเดียว
อ๋อข้างล่างให้สองแปดแม่น้องเกดไปแล้วลงไปแล้ว
สองแปดตัวรองมันก็หกสอง
ครับ
เท่านั้นล่ะมีเท่านั้น
มีแค่นี้ตัวเลขเจ้าน่ะ
มีเท่านี้
บ่มีหลายกว่านี้แล้ว
ก็สิบ่อยากก็สิบ่เว้าหั่นนะว่าเจ้าของบ่ถือจักเที่ยก็เลยบ่อยากให้แต่ว่า
เลยบ่อยากลง
แม่น้องเกดเพิ่นได้เอาข้างล่างไปแล้ว
ครับ
อ่า
จั่งใดก็ลงให้เพิ่นเบิ่งคือเก่าล่ะเพราะว่าเราเอาไปเป็นแนวทางซื่อซื่อ
แม่ลงเบิ่ง ลงเบิ่งก็ลงเบิ่งตัว
ครับ
ถ้ามันถือ
เพิ่นสิมักบ่มักก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมน่ะเพิ่นก็อยากฟังเพิ่นก็อยากรู้ว่าเออมีตัวเลขใดที่มันสิมีคล้ายคลึงกันบ่จั่งซี้นะใกล้เคียงกันบ่เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทาง
แต่ว่าแม่ว่าแม่บ่ถือหลายแม่ก็เลยว่าอยากให้เพิ่นแต่ว่าแม่ ฝันดีอยู่เดะล่ะสองแปด
อืม
ซื้อสองแปดบอกบ่กลับเลย แต่ว่ามีคนทักมาอยู่
บ่
ว่าให้กลับแหน่
อืม
ก็สิกลับไว้อยู่ข้างล่างเด้
ครับ
สองแปดตัวเดียวเน้นๆนู่นแหล้ว
เว้ย คือเน้นๆแท้วะ
อืม เน้นละเนาะโตมากเนาะ
บ่
มาแบบฟ้าผ่าเลย
ครับ ครับ
อืม
แปลว่าเลขล่างนี่ให้สองแปดตัวเดียวชุดเดียวเลย
สุดเดียว
อ่า บนนี่ก็คือเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่กับ
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามมันมาเข้ากันศูนย์คือกันเสียวเลยว่า
แปลว่า
เอาลงโลดว่าสั่น
อ๋อ สรุปแล้วคือเลขของเจ้านี่ติดศูนย์บน
ติดศูนย์บน
ติดสองล่าง
ติดสองล่าง
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นล่ะวะ คือบ่ตรงกับเลขวิ่งเงินล้านเนาะบัดนี้เนาะ
สองแปด เอามันบ่บ่ตรงกับสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
ก็สามศูนย์นั่นเด้ก็ตรงอยู่ตัวศูนย์สามนี่ห้าศูนย์สามนี่ก็ตรงตัวหั่น
วิ่งเงินล้านเพิ่นให้สามล่างเนาะ
สามล่างบ่
ครับ
เอาสามล่างก็เขาเรียกอาจารย์เหมือนตัว พระอาจารย์ปู่ศรีศูนย์
ครับ มันเข้าอยู่แต่ว่าของเพิ่นมันเป็นเลขตัวรองเนาะ มันเป็นตัวหลัก ตัวหลักเป็นเลขสอง
บ่ บ่
ครับ
แต่บ่เข้ามันก็ตัวกลับได้คือเก่านั่นล่ะ
อ๋อ บ่เป็นหยังดอก
เออกลับได้คือเก่า
ครับ ก็ถามเบิ่ง
แต่ว่ามันบ่คือหมู่จังว่าบ่อยากให้นั่นแหละมัน
ครับ
มันเป็นเลขขัดๆหมู่จั่งใดบุแม่ก็ซื้อตัวละยี่สิบบาทนั่นแหละล่ะเพราะว่ามันบ่คือหมู่
อืม
ซื้อไว้ตัวละยี่สิบบาทพอได้ฟัง
ไปเล่นแต่เลขผู้อื่น
แต่เลขสองตัวบ่ซื้อเอ้าบ่แม่นของผู้อื่นสองแปดนี่เน้นตัวเดียว
บ่แม่นหมายถึงว่าไปเล่นเลขผู้อื่น เลขเจ้าของซื้อไว้ซาวบาท
ซื้อไว้เศร้าบาท
อืมดีนี่เว้ย ดีเนาะ
กับเลขปู่ซื้ออยู่ละเลขปู่
ครับ
บ่ว่าเลขผู้อื่นนี่สองแปดแม่นเลขแม่แหมเน้นเล่นล่างแหม
นั่นล่ะ รู้อยู่อันนั้น
เออเล่นล่าง
เลขปู่มีสองสาม สองห้า สองเก้า
ล่ะ
เลขเจ้าน่ะสองแปดตัวเดียว ชุดเดียว
สองแปดตัวเดียว
ครับ
ปู่ว่ามาได้ก็มายากเพิ่นเว้ามื้อมื้อนั้นแต่ว่า
ครับ ที่ไปคุยกับเพิ่นน่ะ
แต่ว่ามาได้อยู่แต่ว่ามายากเพิ่นว่าแปดนี่บ่มีหม้องนี้เพิ่นว่าสูตรของเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าบ่มาก็สร้างเจ้าของเฮ็ดได้จั่งใดก็คำนวณออกมาก็ได้แต่สองแปดสองแปด
ครับ
มั่นใจเต็มที่คือกันงวดนี้
ครับ
อืมแม่แม่น้องเกดก็ว่าบ่ซื้อก็ได้สองสามหนูซื้อพอแล้วว่าซั่นเปลี่ยนกันก็ได้ว่าซั่นโอ้
อืม ครับ
แม่น้องเกดก็มั่นใจเด้ของเพิ่นสองสามสามสองของมันก็เข้าของเพิ่น
ครับ แล้วสิไปเกี่ยวข้าวบ่แม่บัดนี้
ไป
เกี่ยวนาผู้ใดล่ะ
หน้าตาเตี้ยนี่เด้หน้าเชี่ยฟ้านี่เด้เพิ่นว่าหน้าลูกไผ่เจ้าดิบ่ไปเกี่ยวจั่งใดว่าซั่น
เอ้า คือมาเกี่ยว
เอาเพิ่นบอกมาเกี่ยว
บ่
ซอยแหน่เพิ่นว่า
ข้าวเจ้าหรือข้าวใหญ่
เพิ่นจ้างนั่นล่ะ ใหญ่ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวใหญ่ข้าวเจ้าบ่แม่นแล้วล่ะบ่รึจั่งใด
ข้าวเจ้าแล้วแล้วบ่
จักแม่ก็บ่ได้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
มื้อเช้าก็ไปนำ
ซั้นก็ส่ำนี้ล่ะผมถามมาฝาก เอฟ ซี เพิ่นซื่อๆเพราะว่าเพิ่นถามหาอยู่
เออ บ่
ถึงสิบ่เข้าเพิ่นก็ว่าเอามาเป็นแนวทางไว้ก่อน
อืม
นะครับผม ซั้นเจ้าก็สิไปเกี่ยวข้าวเนาะแม่เนาะ
ไปเกี่ยวข้าว
ไปจักโมงล่ะเกี่ยวข้าว
ไปนี่ละสองโมงนี่ล่ะ
ครับครับโอเคครับผม
ล่างบ่ได้โอ้บนบ่ได้เด้อสองแปดได้ล่างอย่างเดียวเพราะว่าเลข
ครับเดี๋ยวสิสรุปให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
เลขสองมันดับเขาเจ้าว่าดับก็ดับคือกัน
ครับ ครับ เดี๋ยวสิสรุปให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์เขียนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม สรุปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ขวัญทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้นะครับ คุณแม่ขวัญเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยได้พ้อกัน ดอลลาร์ก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่นะครับมื้อนี้เพิ่นมานะครับ ดอลลาร์ก็เลยถือโอกาสนะครับ เอาตัวเลขนะครับของคุณแม่ขวัญมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เพิ่นให้มาก่อนแล้วนะครับเพิ่นแต่เพิ่นให้เฉพาะล่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดอลลาร์ก็รอบนเพื่อที่สิเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้นะครับตัวเลขของคุณแม่ขวัญมีสามชุดบนนะครับตัดเลนสองตัวนำเด้อพี่น้องนะครับคันผู้ใดมักนะครับจังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับบนก็มีสามศูนย์หก เจ็ดศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามตัวเลขของคุณแม่ขวัญเพิ่นว่างวดนี้บ่คือผู้ใดเนาะพี่น้องนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งส่วนล่างนะครับเพิ่นให้ชุดเดียวตัวเดียวนะครับอันนี้คือตัวเลขของคุณแม่ขวัญทั้งหมดนะครับผมเอาไว้เบิ่งนะครับประกอบกับการตัดสินใจก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ